สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีพร้อมหลังจากที่ฉันภัตตาหารเพลแล้วนะครับนะ ก็พิธีการก็จะเริ่มด้วย จะเริ่มด้วยนะครับประธานจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยประธานในที่นี่ก็คือประธานอุปถัมภ์กฐินวันนี้ คุณกฤษณี กิจสถิตสกลนะครับพร้อมด้วยครอบครัวเป็นประธานหลักนะครับนะเป็นประธานหลักต่อจากนั้นก็จะ กล่าวคำถวายกฐิน กล่าวคำถวายกฐินพิธีกรก็จะนำกล่าวเป็นวรรคๆไปเพื่อให้ท่านได้กล่าวชัดเจนถูกต้องนะแต่ก็จะมีบทบทกล่าววางบนที่ว่าไตรให้สำหรับผู้ที่เป็นประธานนะครับนะไม่ได้ยากอะไรหรอกนะครับผมไปอยู่ที่วัดอยู่คนต่างชาติเขายัง เขายัง กล่าวได้ถูกต้องนะคนต่างประเทศนั่น กล่าวได้ถูกต้อง เมื่อกล่าวมาถึงจบแล้ว เจ้าภาพก็จะไป